ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็เอาเรื่องไปถามครูว่าทำไมเอาอึใส่กระเป๋าลูกกลับมา ครูก็
เด็กอารมณ์ดีมาแล้วครับ เด็กน้อยอารมณ์ดีมาแล้วครับ นี่ค่ะ ตื่นมา Good morning ครับ เด็กอารมณ์ดีมาแล้วครับ สวัสดีครับแล้วโอ้ดิสวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กอารมณ์ดีมาแล้วครับ สวัสดีวันอังคารครับ วันอังคารสวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะ 11 โมงแล้วครับ <laughs> น้องเพิ่งตื่นลงมาครับ นอนดึกตื่นสายครับ น่ะ อารมณ์ดีพี่น้อง อารมณ์ดี อารมณ์ดีพี่น้อง สวัสดีครับ ไอ้น้องโอดินสวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารครับ แม่แม่ป้าป้า คุณยายทั้งหลายครับ สวัสดีครับ เสียงยางของพี่เปอร์จ้ะ เอาลูกบอลมาให้เฮา อยากให้เฮาชวนเล่นจ้ะ เดี๋ยวยายเล่นกับน้องก่อนลูก เดี๋ยวยายเล่นกับน้องก่อนนะ อันนั้นก็อยากเห็นเฮาเล่นกับน้อง ก็อยากให้เฮาเล่นกับเพิ่นนำจ้ะ คูเปอร์จ้ะ คูเปอร์ คาบลูกบอลมาหายายแล้ว ยายเอาน้องก่อนนะ ยายเอาน้องก่อนนะครับ จ้ะ เฮ็ดหน้าสลอนมาแล้วจ้ะนะ ยายเอาน้องก่อนนะครับ No เปิด go ไป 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 เดี๋ยวยายเล่นด้วย เดี๋ยวยายเล่นด้วย ยายเอาน้องก่อน สวัสดีครับ อีหวัดดีครับ พี่เปอร์ก็เห็นยายเล่นนำน้องก็อยากมาเล่นนำจ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารครับ อารมณ์ดีจะเช้าครับ คาบบอลมาใหม่เฮาเล่นนำ อยากให้เฮาเล่นบอลนำจ้ะ คูเปอร์ พี่เปอร์อยากเล่นด้วยอ่ะลูก เมื่อไหร่จะเดินวิ่งได้เนาะจะได้มีเปอร์จะได้มีเพื่อนเล่น เนาะโอดินเนาะ โอดินขี่หลังเลยเนาะโอดินเนาะ ขี่หลังพี่เปอร์เลย โอดินขี่หลังพี่เปอร์เลยเนาะ ขี่หลังพี่เปอร์เลย สวัสดีวันอังคารครับ สวัสดีอังคารตอน 11 โมงครับใกล้เที่ยงแล้ว ใกล้เที่ยงแล้วครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับน้องโอดินไปก่อนนะครับ ฝรั่งน้อยไปก่อนนะครับบ๊ายบายเอาบ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบายฝรั่งรอไปก่อนนะครับ น้องโอดินไปก่อนนะครับ จับเลยสิหิวเลยเนาะ หิวไหมลูก น้ำเชื่อมไหลตลอดเลยจ้ะ ไอ้นี่ เป็นน้ำลายมันเป็นจ้ะ จ้าจ้าจริงจ้า จ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งพี่เปิดยางก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กจ้ะ พี่เปิดว่ามีผู้เยาว์ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ จ้ะ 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 หัวก็มีขี้ควายอยู่ด้วยจ้ะ หัวยังมีขี้ควายอยู่ว่าท่านล้นหมดอยู่จ้ะ เนาะบ้านเฮาเอิ้นขี้ควายจ้ะเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขี้ควาย บ้านละล้นหมดอยู่จ้ะขี้ควายกลางกับมอมยังอยู่ โอเคนะครับ เราจะไปหา ตัวเองในโทรศัพท์แล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ใครนั่นน่ะ ใครนั่นน่ะใครนั่นน่ะ ใครนั่นน่ะ ไปเลยจ้ะ บ๊ายบาย